ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกอีกรอบหนึ่งนะครับผมรีบจัดเลยนะครับ 11 นาฬิกา 7 นาทีแล้วนะครับ ก่อนจะได้ทำงานทำการต่อนะ <laughs> ว่าแต่ว่าเจ้ามาอีกาผมเนี่ยมันอยู่ไหนล่ะครับผม โอ้โห เดี๋ยวดูก่อนนะ ตกลงว่า อีเวนต์นี่มันเป็นยังไงครับผมละงงไปหมดแล้วครับผม อีเวนต์แบบไม่จำกัดเวลา ยังไงครับเนี่ย ขอต้อนรับสู่เทศกาลแห่งแสงนะ Go Battle League ฤดูกาลที่ 12 กลับมาแล้ว เอ๊ยยังไงครับ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องครับผม งานวิจัยแบบจำกัดเวลาของมาอิกะ จะสิ้นสุดใน 2 ชั่วโมง 51 นาที ไม่เห็นมีอะไรขึ้นมาให้เลยครับผม มันเกี่ยวกับอะไรกับโปเกสต็อปหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอรับของก่อนนะ <laughs> งงไปหมดแล้วครับเพื่อนๆครับตอนนี้ นี่ครับมาอิกะนะ นี่ครับมันมีรูปโปเกสต็อปอยู่นะครับ งานวิจัยแบบจำกัดเวลานะ ฉลองวันเสาร์ที่ 3 วันนี้นะครับ นำไปสู่การเผชิญหน้ากับงานวิจัยภาคสนามนะครับเพื่อนๆครับผมเป็นงานวิจัยภาคสนามนะ เอาละครับสรุปก็คือ พบกับไมกะเมื่อคุณหมุนแผ่นภาพที่เสาโปเกสต็อปเหมือนในรูปเลยครับ นั่นก็คือ ก็ต้องหมุนเสาเอา quest นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าผมหมุนไปยังนะ <laughs> เอาละครับ ถ้างั้นก็หมดสิทธิ์จับหลายๆตัวแล้วล่ะครับ เพราะว่าตรงนี้มีเสาอยู่ประมาณ 3 เสา ซึ่งระยะห่างเนี่ยประมาณ100 เมตรนะ100 กว่าด้วยนะครับ100 กว่าๆนะครับ100 กว่าเมตรเลยนะครับเอาเสาแรกก่อนแล้วกันครับ เสาที่ทำงานนี่นะครับ ผมที่ร้านผมนี่เองครับ เซียร่าอย่าเพิ่งสู้นะ นะครับ ไปก่อนนะเซียร่าเดี๋ยวขออนุญาตไปทำ quest ก่อนนะครับ ทำการขว้างบอลโค้งให้ได้ 5 ครั้งครับมาดูกัน ครั้งที่ 1ครับนี่แหละครับ มาสู้กับเจ้ายามิรามิครับบอลโค้ง1ฟับ เอาละครับ น่าจะง่ายๆนะครับ ก็จะได้มาอีกามาแน่นอน 1 ตัวครับ ไม่ใช่ Community Day นะครับ แต่เป็นกิจกรรม เขาเรียกว่ากิจกรรมแบบพิเศษนะครับนะ ก็คือกิจกรรมที่ให้เราทำเนี่ยครับงานวิจัยภาคสนามเนี่ยนะครับผม นะเป็นอันนี้เป็นงานวิจัยแบบจำกัดเวลานะอันนี้เป็นงานวิจัยภาคสนามนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น งานวิจัยพิเศษนะครับแบบไม่จำกัดเวลาเนาะอ่ะเราต้องแยกกันก่อนนะตรงนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะผมยังงงเลยนะ <laughs> โอ้ยเอาละครับมาครับมี2ตัวครับมา จิกุซากุมะนะ249ขอ candy หน่อยแล้วกันครับบอลโค้งอีกหนึ่งครั้งมา อ้าววืดครับวืดไม่นับนะครับต้องโดนนะครับผม โดนแล้วถ้าหลุดก็ดีครับหลุดก็จะได้โค้งใหม่ครับโปเกมอนยิ่งหายากๆอยู่นะครับรอบๆนี้นะไม่หลุดด้วยครับ ไม่หลุดก็แน่นอนครับเราก็มี quest ที่เราค้างไว้อยู่นะครับที่ดองๆไว้นะครับเราก็มาจับได้นะ สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ ไปไหนมาไหนนะครับก็พยายามหมุนเสาโปเกสต็อปแล้วก็ดอง quest ไว้นะครับผม เปิด quest ให้ผ่านก่อนนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งจับตัวมันนะดองมันไว้นะครับเพื่อที่จะเอามาทำ กิจกรรมพวกนี้แหละครับผม ก็ฝนตกนะตอนนี้ลูกค้าเงียบเลยครับผม <laughs> เนี่ยครับดองไว้นะแล้วเราก็มาจับเพื่อที่จะทำ quest บอลโค้งนะครับ5ครั้งนะครับมา ไปต่อครับ4ครั้งแล้วครับเหลืออีกครั้งเดียวนะครับเราก็มีโปเกมอนมากพอที่จะให้จับนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ เปิดน้ำหอมนะครับเปิดน้ำหอมสีเขียวนะอย่าเปิดสีฟ้านะสีฟ้ามันขึ้นตัวเดียวนะครับ ถ้าอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่กับที่อย่างนี้สีฟ้ามันเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ครับสีฟ้าเนี่ยนะครับอย่าไปเปิดมันนะ มันจะได้ตัวเดียวเลยนะครับเผลอๆไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ <laughs> เปิดน้ำหอมสีเขียวเอานะครับเพื่อที่จะได้ โปเกมอนมานะครับให้เราทำภารกิจบอลโค้งโยนได้เยี่ยมโยนได้ดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่นับนะครับอันนี้ก็ไม่นับครับมานับอันนี้แทนครับมา เรียบร้อยครับทำการขว้างบอลโค้งให้ได้5ครั้งครับมาดูครับว่าเสาโปเกสต็อปเสาเดียวของผมเนี่ยนะครับจะได้ไมกะนะครับที่เป็น shiny หรือเปล่านะครับขอให้โชคดีขอให้ได้ขอให้โดนนะครับผม515ครับแหมอิชิซุไมสวยเลยนะครับผ่านไปก่อนนะ ขออนุญาตมาจับเจ้าไม้กาแล้วก็เป็น ตัวธรรมดาครับพ่อแม่พี่น้องครับผม379ครับ โอ้ใบหมุนเสาโปเกสต็อปอื่นกันนะครับเพื่อนๆแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันจะหมุนได้ทีเดียวใช่ไหมนะครับ เผื่อมันหมดไปแล้วมันเขียวกลับมาเนี่ยนะครับเราหมุนแล้วมันขึ้น quest ใหม่ให้นะเผื่อฟลุกนะ ไหนๆก็ทำกิจกรรมแล้วก็น่าจะทำอย่างนี้ให้นะครับ3ดาวครับไมกะตัวนี้นะครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมรอดูเสาตัวนี้แหละครับที่ร้านเนี่ยนะครับผมให้มันเป็นสี ฟ้าแล้วลองหมุนอีกทีครับโอเคจะขึ้นไหมนะครับเพื่อนเนี่ยครับหมดไปแล้วครับ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวทำการ power up โปเกมอนรอนะครับเพื่อเอาหิน Mega Stone ของเจ้าฮากาเนลดีกว่านะครับผม รออีกแป๊บหนึ่งนะครับเราก็หา IV 100แล้วกันนะมันจะได้คุ้มค่าหน่อยนะครับ4ดอกจันนะนี่คือ IV 100นะครับ หากันตัวอะไรดีแล้วครับเนี่ย ตัวที่เป็น lucky ก็วิวัฒนาการจนจะเต็มหมดแล้วครับเนี่ยครับกลายเป็นไอ้นี่แล้วครับXL Candy แล้วครับใช้ทั้ง10 XL Candy เลยนะครับสำหรับโรสเลสตัวนี้นะนะครับผม ก็เหลืออีก2ครั้งนะ นะครับ เชียมชา <laughs> ลิงไฟครับ ก็โอ้ใช้ไป15เลยครับ XL Candy เลยนะไอ้15 Candy 30 Candy เลยนะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะ อ้าวไปครับเรามีทั้ง200 Candy นะ power up เลย เรียบร้อยครับ power up โปเกมอนครบหรือยังครับใน quest ครบแล้วนะครับก็ได้หิน Mega Stone ของฮากานิวไปครับอีก25ชิ้นครับผมนี่บางอยู่นี่นะครับ เขียวแล้วครับ หมุนอีกทีสิไม่ขึ้นแล้วนะเพื่อนๆสรุปก็คือโปเกสต็อปเดียวครับโอ้โหวิ่งหากันเลยครับใครที่ไม่ได้ทำงานทำการนะครับไม่ใช่ครับใครที่หยุดงานว่างงานวันนี้นะครับไม่ใช่ไม่ทำงานนะ <laughs> ขอไป ก็ไปหมุนได้เนี่ยครับเสาเนี่ยมันเห็นเยอะแยะเลยนะครับแต่มันไปไม่ได้นะ นะครับเนี่ยเต็มเลยครับเสาเนี่ยครับแหม นะทำไมไม่เป็นวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ผมหยุดงานนะไม่ได้ทำงานทำการนะวันอาทิตย์นะครับ <laughs> ก็ไปไล่หาจับกันนะครับเจ้าไมกะนะนะครับเดี๋ยวเย็นๆจะมาวิวัฒนาการร่างให้เพื่อนๆรับชมดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะตอนนี้มีไมกะอยู่หลายตัวเลยนะครับ ไมกะอยู่หลายตัวเลยนี่นะครับทั้งหมดก็6ตัวด้วยกันนะครับผม ส่วน candy นะครับก็มีมากพอที่จะวิวัฒนาการร่างได้แล้วนะครับ นะแม่แต่อยากได้ตัวที่มี CP สูงๆเหลือเกินนะครับนี่ครับวิวัฒนาการร่างได้แล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆไปหาหมุนเสาโปเกสต็อปเพื่อที่จะได้ quest มา ทำ quest ให้สำเร็จนะครับเพื่อที่จะได้จับเจ้ามาอิกะนะครับตัวนี้นะครับแล้วถึงจะได้ลุ้น shiny นะนะต้องออกนอกพื้นที่แล้วครับวันนี้ใครที่อยู่ในพื้นที่ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะเหมือนอย่างผมนะครับได้เสาเดียวนะครับ แม่เสาใกล้ๆก็ยังไม่มีโอกาสจะได้เดินเลยนะครับถึงแม้จะแค่100 เมตรก็ตามนะครับโอเคครับลาไปก่อนกับไมกะตัวนี้สวัสดีครับ เอาละครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่ง ID ดีกว่านะครับ เป็น ID สีแดงเหมือนกันครับทำการขว้างบอลโค้งให้ได้ 5 ครั้งเหมือนเดิมครับผม มาครับครั้งที่ 1 มาครับครั้งที่ 2 ไปครับ มาครับครั้งที่ 3 ชิกุซากุมะ เอาละครับไดโยนอีกครั้งหนึ่งครับมาชิกุซากุมะครับตัวช่วยเรา เด้งออกมาอีกสักครั้งครับ อ๋อจับได้แล้วนะ ก็กลับมาหาที่ quest นะครับผมน่าจะมีดองไว้บ้างมีดองไว้อยู่ครับ อ้าวเป็นฮาเคนป่าครับรอบนี้ เป็นฮาเคนมาครับก็ รับก่อนครับอาเคนเจ้านกแก้วสีรุ้งสีรุ้งตัวนี้นะ เก็บ candy ไปด้วยนะครับแล้วก็ทำ quest ผ่านเรียบร้อยแล้วมาลุ้นกันว่าใน ID รองนะครับสีแดงนะครับ ID ที่ 2 ของผมเนี่ยนะครับจะได้ shiny นะครับแหมเปิด Dex ใหม่ด้วยครับ เจ้าอาเคนนะครับผม เราจะได้ shiny มาอีกะหรือเปล่านะครับมาดูกัน มาครับจาก quest นะครับภาคสนามในโปเกสต็อปครับผมมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอย่างไร โอ้โห แล้วก็เป็นไมกะตัวธรรมดาเหมือนกันครับแหมรอบนี้ครับ เอาละครับเดี๋ยวมีอีกสัก 2 หรือ 3 ID เดี๋ยวผม มารวมให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับว่าจะฟลุกเจอไมกะที่เป็น shiny สักหนึ่งตัวไหมนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเราไปดู ID ถัดไปกันเลยนะ ไปกันครับ3 ดาวสัตด้วยไปครับไป เอาละครับผมมาดูอีกสีหนึ่งครับรอบนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับเจ้ามาอิกะนะครับจาก quest จะเป็น shiny หรือเปล่าแล้วก็ไม่ใช่ shiny อีกแล้วครับ โอ้โห376อีกแล้วครับ CP นี่แทบจะ CP เดียวกันเลยมั้งเนี่ย จับยากอีกตั้งหากครับเขามี CP เดียวนะครับเนี่ย376นี่นะครับโอ้โหบอล กระเด้งกระดอนไปหมดเลยครับผม โอ้โหยังไม่เจอ shiny นะครับเดี๋ยวไปดู ID สีเหลืองกันต่อนะครับผม ID นี่ ID สีน้ำเงินนะเดี๋ยวรับเพื่อนให้นะครับอีก6ท่านที่ <laughs> ส่งกันเข้ามานะกดรับเลยแล้วกันนะ โอ้7คนเข้าไปนู่นแล้วครับมาครับมา โอ้โหโอ้โหใครมีชื่ออยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะนะครับเป็นเพื่อนกันเล่นกันสนุกสนานนะครับงดดราม่าเนาะ เอาละครับไปกันต่อครับเต็มเยอะแยะไปหมดเลยยังไม่ส่งของขวัญนะครับเดี๋ยวไปดู ID สีเหลืองกันต่อครับ เอาละครับผมมาดู ID สีเหลืองกันต่อครับว่าจะมีมาอีกาที่เป็น shiny ไหมแล้วก็ยังไม่ใช่ครับ CP เหมือนเดิมนะครับ 300 กับอีก 76 นะครับผมทำไมมันเหมือนกันอย่างนี้ล่ะครับผมเป็นเพราะโปเกสต็อปเดียวกันหรือเปล่านะ โอ้โห CP ครับอยู่แค่นี้นะครับ จับยากเหมือนกันด้วยนะ โอ้ เอาละครับไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับใน ID สีแดงนะครับ ID เด็กอีก ID หนึ่งนะครับผม โอ้โห ไหนดูซิว่า CP IV จะเป็นยังไงบ้างพอๆกันเลยนะ2ดาวนะครับ ไปดูกันต่อครับ เอาละครับมาต่อกันด้วย ID สีแดงนะครับแหมฝาร้องเลยแล้วก็ไม่ได้อีกแล้วครับ โอ้โห แต่รอบนี้ครับเป็น 300 นะครับแต่อีก 82 เลยครับ เจ้ามาอีกาตัวนี้นะ โอ้โห เป็น ID เด็กสีแดงก็ยังไม่ได้ครับผมเหลือ ID สุดท้ายหนึ่งเป็นสีเหลืองนะครับผมอีก ID หนึ่งนะครับผม ID เด็กสุดเลยนะ โอ้โห 382 ครับ 2 ดาวอยู่ดีครับแม่ ไปดูสุดท้ายเลยจริงๆครับว่าวันนี้จะโชคดีหรือเปล่านะครับ จะเที่ยงแล้วคงไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับผมมาดูกัน ครับผมมาดู ID เด็ก ID สุดท้ายกันครับ ว่าจะฟลุกเจอ shiny มาอีกระหรือเปล่านะครับ แล้วก็แหมโปเกมอนเต็มครับได้ลุ้นก่อนครับผม แล้วก็มาครับเป็นไมกาตัวเดิมครับ 383 ไม่มี shiny ครับ สรุปทั้งหมด5 ID ของผมนะครับ ก็ไม่มี ไมกะเลยครับ จากโปเกสต็อปโปเกสต็อปเดียวนะครับ เพื่อนๆ แวะไปหาหลายๆโปเกสต็อปนะครับ ก็น่าจะลงคลิปให้เพื่อนๆรับชมประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ ผมก็ไปหาจับเจ้ามาอิกะที่เป็น shiny กันได้นะครับ ใน quest แบบเขาเรียกว่า quest ภาคสนามนะครับ เพื่อนๆก็ไปจับกันนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยครับ ID เด็กสี เหลืองตัวนี้นะครับผมสวัสดีครับ